อ๋อทำไมมันมืดจังเลย ทำไมไฟไม่ติดรอแป๊บเดียว ไปเร็วดิโอ้ ติดแล้ว ขยับมาอีกขยับมาอีกให้มันถึงหลอดไฟ โอเค วันนี้เราก็จะมา รีวิว บาร์บี้ เอา มีใครส่ง message มาเนี่ย โอเคแม่กำลังจะ เอาบาร์บี้มาเลย บาร์บี้มาเลยโอเคนะ เริ่มจากตัวแรกจะเป็นบาร์บี้ผู้ชาย เนี่ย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  มันก็ตอกได้แต่มันไม่ใช่ของแต่มันเป็นของมือสองนะ ร้านขายของมือสอง ขายก็ถูกมาก อันนี้ก็ งั้นไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ ตัวต่อไปก็จะเป็นเด็ก เด็กชื่อว่า อัน ตัวผู้ชายชื่อว่าเคน ตัวนี้ชื่อว่าแบ็ค แบ็ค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  แบ็คแบ็คแบ็ค ผมสั้นมันผม รองเท้าถอดไม่ได้โอ้ มีใครมาบัง รองเท้าถอดไม่ได้นะ เนี่ยรองเท้าถอดไม่ได้กระโปรงจะเป็นแบบ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นนางเงือก โอ้ย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว แป๊บเดียว นี่ก็คือนางเงือก ชุดนะ มันเป็นชื่อของด้านหลัง ด้านหน้า ของแท้ ตัดเขาได้ พวกนั้นของไม่แท้หมดเลยนะเพราะที่รีวิวไปเมื่อกี้ ของแท้ ตัดเขาได้ โอเคโอเคโอเค ตัวต่อไปมันเป็นสามีของตัวนี้นะ ตัวนี้ชื่อว่าเทคเนอร์ โอ้เปลี่ยนชื่อตัวนี้อ่ะตัวนี้ชื่อ แบ็คนะตัวนี้ชื่อว่าแบ็ค ตัวต่อไป มาพี่แท้เหมือนกัน จะเป็นตัวนี้ ส่งมาจาก ประเทศมันดุ ก็จบเหมือนกัน190 190ไม่ถึงพัน ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ ของแท้ ดัดเขาก่อน ดัดเขายากจุง ดัดเขาแล้วจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย โอ้ไม่ใช่ ด้านนี้เห็นปะ ตัวจะไปก็ของแท้เหมือนกัน ตัวนี้ดัดเขาได้ เนี่ย ขามันเป็นแบบนี้แต่ว่าตัวมันเป็นแบบนี้ หมุนเอวหมุนไม่ได้ โอเค ก็150 บาท ตัวนี้ ตัวต่อไป จะเป็น ตัวนี้ของแท้เหมือนกันชื่อลาคิว ชุดเป็นนี้ชุดออกกำลังกาย ดัดเข่าก่อน
ข้างบอก
เนี่ย แล้วเนี่ยอุ้ย ดัดเข่าแล้ว ชื่อว่าเลือกเคยใส่เสื้อสไนด้วย ไม่เห็นปะเนาะ อุ้ย ทำไมผมมันบัง นะ มันน่าจะไม่เห็นนะ ใครเห็นก็ดีเหมือนกัน ตัวจะไปจะเป็นไบแฟชั่นลิสตา นี่ จะเป็นอย่างนี้ จึกจึก
อันนี้เนี่ยอันที่พี่กิ๊กเต้นอยู่น่ะ ค่ะ ทาครีม
เค
ขอบอลทาครีม
ชื่อว่าซาร่าซาร่า ตัวนี้ชื่อลาเคล ตัวนี้ชื่อสเบลล่านะ ตัวเจ้าหญิงนั่นแหละน่าจะดูไม่ทัน ก็จะเป็นบาร์บี้แฟชั่นลิสต้าเหมือนกันบาร์บี้แฟชั่นมันมีกี่ตัววะ1 2เอามานะ1 2 3 4เรา4 5เรามี5ตัวนะบาร์บี้แฟชั่นลิสต้า นี่ชื่อมาริอา บาร์บี้ของแท้ แต่มันดีมากเลยดูดิ
หัวตีลังกา
ดูดิ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้จะโอ๊ยเนี่ย มันจะเป็นเชือก มันจะเป็นเชือกนะ โอเค โอเคหักมือไม่ได้ แต่มันจะเร็วใครเห็นไหมนะ ตัวต่อไป โอ้ย ตัวนี้ชื่อว่าซาเบลล่า ซาเบลล่านะ ซาเบลล่าของแท้เหมือนกัน ดัดเขาได้ชุดก็ของแท้ ชุด แต่มันจะเป็นแบบนั้นนะเห็นปะ เห็นปะเห็นปะมันไม่ใช่นั่นกันเลยนะ ตัวต่อไป จะเป็นตัวนี้ ชื่อว่าอะไรนะ นี่เช็ด
มันโทรศัพท์
ชื่อ ว่า อะไรนะ ที่เป็นเพื่อนบาร์บี้อ่ะ
มันอยู่
นะ ตัวนี้ชื่อบาร์บี้ของแท้ หน้าตาสวยมากเลย
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออย่างนี้
ตัวต่อไป
ได้ไปปิดไฟนอนนี่ไหม
ตัวนี้ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วไง แบบเขาได้ ตัวนี้เป็นบาร์บี้ ชุดถอดได้แต่สร้อยถอดไม่ได้ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มัน
ตรุษจีนปีนี้ขอเชิญเที่ยวงานและร่วมทำบุญผูกพัทธสีมาไหว้พระปิดทองฝัง
ผุ ก็จะเป็นนี้สร้อยถ้อยสอดไม่ได้
เฮ็ดงานบ่ล่ะมื้อนะ
ลูกนิมิตฉลองสมโภชพระอุโบสถหลังใหม่และพิธีมหาพุทธาภิเษกณวัดสะพานริมทางรถไฟสายเก่าแขวงพระโขนงเขตคลองเตยตั้งแต่วันที่
ก็ต้องให้ลูกค้าตัวนั้น สร้อยจะเป็นสวยมาก เนี่ย ก็จะเป็นตุ๊กตาผม ตัวนี้จะเป็นม้
24 มกราคมถึงวันที่
ลูกชายตัว
9
หางเครื่อง
าของแท้
กุมภาพันธ์ 2557 วันที่
มันจะ ปิ้งมีเขา
25 มกราคม ขอเชิญทุกท่านร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกปลุกเสกเหรียญและรูปเหมือนหลวงปู่วิ่ง
มันเป็นบาร์บี้แฟชั่น ไม่ใช่บาร์บี้แฟชั่นนะ
อดีตเจ้าอาวาสวัดสะพานรูปหล่อหลวง
ตัวต่อไป ก็จะเป็นน้องหมา
สินอนเล่นนอน
ปู่ทวดหลวงปู่ตู้พรหมรังสี
น้องหมากัดกระดูก
และพระแก้วมรกตโดยพระเกจิชื่อดังแห่งยุคเมตตาหนักพระ
มันเป็นพวงกุญแจก็ไม่ใช่พวงกุญแจ ตัวจะ เป็นปากของบาร์บี้
จิตอาทิหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อ
นี่
หลวงพ่อกลวยวัด
สีน้ำเงินมันมีสองคู่
ร้องก็โทรมาเอิ้นไปนอน
หลวงพ่อเพิ่มวัดร่องแก้วหลวงพ่อคูณวัดบ้านแพงหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐิน
สีน้ำเงินสองคู่ อันต่อไปเป็นสีฟ้า
บ่
มันจะนานหน่อยนะ
หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมหลวงปู่ฟูวัดบางสมัคร
คลิปนี้ มันมีเยอะ
หลวงพ่อแถมวัดช้างแท้กระจาดหลวงพ่อลำวัดสามัคคีธรรมหลวงพ่อมีวัดม่วงคันหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้หลวงพ่อคงวัดเขากลิ้ง
บาร์บี้มีเยอะ หรือว่าน้อยนะสีชมพู ก็จะเป็นของซาร่า ยิ่งของบาร์บี้ เมเรีอา
หลวงปู่เที่ยงวัดพระพุทธบาทเขากระโดง
ตัวนี้ก็ เป็น ตัว ผมสีน้ำตาล
หลวงปู่อ่างวัดใหญ่
การทำงาน
ชื่อว่าอะไรนะ
สว่างอารมณ์หลวงพ่อสุรินทร์วัด
นอนเล่น
ชื่อว่าอะไร
นครหลวง หลวงพ่อจอยวัดสิริมงคล
คุณจับไม่ได้
หลวงปู่ถ้ำวัดเขาชะอาโอ พระอาจารย์ออสวัด
ออกมาไหนเนี่ยสู
ต่อไปจะเป็นรองเท้า
สายไหมพระครูวิสุทธิวีรคุณ
บาร์บี้
วัดไซงามและอาจารย์หนูกันภัย
นี่ก็คือกล่อง ทำง่ายโอ้ยรองเท้าหล่น
ภายในงานยังมีสินค้าจากชุมชนและสินค้าราคาถูกจำหน่ายทุกคืนชมนักร้องดังและวงดนตรีจากท็อปไลน์ไดมอนด์วันที่
ทำง่ายมาก จะเป็นคู่นี้ คู่นี้สีใส สีใสใสมีกาบาร์บี้ด้วย
24 มกราคม ชม
กาบาร์บี้
แต่ต้นมาแต่มื้อนี้
น้องก้าวลูกอีสานนำโดยน้องใหม่เมือง
นะ กาบาร์บี้นะ น่ะน่ะ
ต้นมาอย่าง
ชุมแพ
มองไม่เห็นหรอก
ที่ต้นมาวะ ที่อยู่เกาหลีอยู่ไส
นี่ก็ของเทนทาบู
ที่อยู่เกาหลีอยู่ไสจักอย่างหนึ่ง
มีกาบาร์บี้ด้วย
วันที่ 25 มกราคมชม
เนี่ยนะเนี่
ต้นบ่วะ
หมอลำ
ย
ตัวใหญ่ๆอ้วนๆแหมก็บ่อ้วน
ซิ่งบัวผันทางสูง
จะเป็น
แรงดอก
ประชันสีจันทร์วีสี
นี่ก็มีกาบาร์บี้ เนี่ยนั่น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  ไม่เห็นหรอไม่เห็นหรอ
วันที่ 26 มกราคมชมหมอวิกวันกันทรลักษ์ชมฟรี
อันนี้มันจะเล็กกว่านะ อันเนี้ย เห็นปะ โบอะโบมันจะเลอะแต่อันนี้ไม่เลอะโบอะเห็นปะ
วันที่ 27 มกราคมชมสามารถเมกะแดนซ์และลุงสุขสันต์ชมฟรี
จะสวยกว่า รองเท้าลาพันเซล โอ้ไม่ใช่ รองเท้า จำไม่ได้ จำ มีกาไม่มีกาบาร์บี้ มีกาบาร์บี้อยู่
วันที่
จะไม่ได้
28 มกราคมชมไผ่พงศธรวันที่
อ๋อเนี่ย
29 มกราคมชมน้องเกรซดีเสมอทายาทสายันสัญญาชมฟรี
มีสองคู่ นี่รองเท้าของ สเตล่าอันที่เป็นคนป่าน่ะ อันนี้รองเท้าของ
วันที่ 30 มกราคมชมวงทอแสงชมฟรี
อิซาเบลล่า แล้วก็เป็นของซาร่าด้วย
เอาเขาพิมพ์ผิดสันบัวสนะเขาพิมพ์ผิดโทษเด้อ
นี่ซาร่า นี่ก็จะเป็นของที่ผมสีน้ำตาลแหละ
วันที่ 31 มกราคมชมสิริพรอำไพพงศ์วันที่
อันนี้มีกาบาร์บี้
1 กุมภาพันธ์ชมสุรชาติสมบัติเจริญชมฟรีวันที่ 2 กุมภาพันธ์ชมลูกแพรอุไรพรชมฟรี
ใช่ดูนะ อยากให้เห็นมากอันนี้ เนี่ย สวย จะมีกาบาร์บี้
ตาไอ้อ้วนให้ดี
วันที่ 3 กุมภาพันธ์ชมสายันนิรันดรชมฟรี
ไม่หรอก นี่ก็ของแท้ เนี่ย มันไม่ได้ มองไม่เห็น ก็จะเป็นเหมือนเดิมเหมือนเดิม
4 กุมภาพันธ์ชมแดงจิตรกรชมฟรี
ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม นี่ของเมอริอา มีกาบาร์บี้เหมือนกัน ของเคนไม่มีกาบาร์บี้ไม่ใช่ของเคน นี่ของเราเคน
วันที่ 5 กุมภาพันธ์ชมแพร้วาพัชรีท็อป
เสร็จแล ว
ถ้ายังนะ
ไลน์ชมฟรี
10 นาที
อ้วนวาสนาเขา
วันที่ 6 กุมภาพันธ์ชมวงซุปเปอร์วาเลนไทน์
เสร็จแล้ว สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
นำโดย